สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Red Dead กันอีกเช่นเคยนะครับ ครับวันนี้ผมจะมาทำ challenge นะครับ เกี่ยวกับผู้เชี่ยวชาญอาวุธขั้นที่แปดกันนะ ก็เงื่อนไขในการผ่านนะครับ เราต้องใช้ลูกซองลำกล้องยาวนะครับ จัดการศัตรู สิบห้า คนนะ ก็ใช้แบบประเภทไหนก็ได้ แต่ผมเลือกเป็นลูกซองแฝดกระบอกยาวด้ามนี้นะครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่แคมป์ที่คุ้นเคยนะครับ ของแก๊งโอดิสคอร์นะ นี่ทางตอนเหนือของเมืองวาเลนไทน์นะครับ ใกล้ๆกันนี้ เดี๋ยวเราจะลงไปจัดการกัน ผมถ้าเป็นไม่ได้ผมจะยิงรอบละสองตัวนะ ให้ครบแล้วกันนะ โอเคครับ เดี๋ยวย่องเข้าไปกัน เลี้ยงๆพี่ๆเขาไว้หน่อย จะได้กลับมายิงให้ครบนะ เดี๋ยวขอดูหน่อยว่าเขาอยู่ตรงไหนกันบ้าง อ่า เขากระจายกันอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยนะ เดี๋ยวเราไปจัดการคนที่ยืนคนเดียวดีกว่านะครับ เอ๊ะ หรือคนทางขวาดีกว่า เปลี่ยนใจละ ใกล้ดี ย่องเข้าไปแบบเผชิญหน้าเลย
He's giving us no end of pain. Kill the bastard!
โอเคครับ ไป ได้ตัวที่หนึ่งแล้ว มาอีกไหม
These bastards, boy!
โอเค ตัวที่สอง เลี้ยงไว้ก่อนนะครับ สองตัวนะครับ อีกสักตัวแล้วกัน ไหนๆก็วิ่งมาละ จะต้องลูกซองต้องยิงใกล้หน่อยนะครับ เพื่อความชัวร์ โอเค สามตัวละ ไปโอเค เรายิงรอบละสามตัวแล้วกัน กว่าจะเสร็จสิบห้าตัว น่าจะนาน โอเคครับ วิ่งให้พ้นระยะนะครับ จุดสีแดงแล้วก็กลับมาอีกเหมือนเดิม นะครับ สูตรผมง่ายๆ แค่นี้นะครับ ครบแน่นอนอ่า
Boy. Yep. Okay, boy.
โอเค มา กลับมาที่เดิม
Easy there.
ก็เหตุผลหนึ่งที่ผมไม่ได้ไปถล่มที่อื่นเลยคือ ผมดันไปถล่มค่ายอื่นซะหมดแล้วนะครับ เหลือค่ายนี้ค่ายเดียวนะ ก็เลยต้องเลี้ยงพี่ๆเขาไปหน่อย โอเคครับ เมื่อกี้เราได้สามตัวแล้วนะ เดี๋ยวรอบนี้ขออีกสักสามตัว
There's that sumbitch!
อ๋อเขาเห็นแล้วนะครับ โอ้โหหมวกหลุดเลย อีกไหมอีกไหม โอ้เยอะไปนะครับเขาวิ่งถี่มากเลย ได้ไหม เออตัวนี้วิ่งหลุดมาแล้วนะ คนนี้ก็ได้โอเคเรียบร้อยสามแล้วไปวิ่ง let's go โอเคหกตัวครับ โอเคไม่ยากเลยเก้า นี่เปลี่ยนใส่หมวกเหล็กดีไหมเนี่ยผม พอดีผมมีหมวกเหล็ก อยู่นะฮะ อ่ะ
You just keep on. You did not.
ไปลุย นักรบต้องใส่หมวกเหล็กนะ โอเคลุย
There we go.
อ่า ส้มเหมือนเดิมนะฮะ ขอเน้นเน้นพี่คนนี้ก่อน ยังมองไม่เห็นเขาเลยนะเขาเห็นแล้วละ
He's giving us
นี่โอเคครับเสร็จ เสร็จเรา แล้วก็คนนี้นะ โอเคเรียบร้อย โอเคฮะเพิ่งยิงหมดฮะ เดี๋ยวแคมมันจะหมดซะก่อน
Yeah.
ไป ชนต้นไม้อีกนะ
You okay, boy? How you doing, boy?
โอเคครับใกล้แล้วครับอีกนิดเดียว ได้กี่ตัวนะเมื่อกี้สี่หรือเปล่า อ๋อเหลือห้าตัวครับ โอเคเราได้สิบตัวแล้วนะครับ ใจอยากจะถล่มให้หมดเลยนะครับ
Easy, easy.
แต่ว่ามัน หมดค่ายแล้วจริงๆ โอเคไป อีกสองรอบก็น่าจะครบแล้วครับ Come on ขอยิงเน้นๆอีกหน่อยนะครับ โอเคเรียบร้อยครับ โอเค ไอ้ตัวนี้วัดเลยกัน อีกสองตัวก็น่าจะผ่านแล้วนะครับ รอบ รอบต่อไปน่าจะจบละ โอเคอีกรอบ
Yeah,
เดียว
you all right there, boy?
ไป จบ challenge กัน
Okay there, boy? Easy, whoa.
โอเค ไปจบ challenge กันครับ <laughs> หมวกเรายังหล่นอยู่ตรงนี้อยู่เลยนะ
Son of a bitch is
โอเค เรียบร้อยครับ ออกมาไหม โห เรียบร้อยครับ ภาพสวยด้วย
God damn it!
นี่ครับ สิบห้าตัวครับ เรียบร้อย ครบถ้วน <laughs> ขอเพนกัน ไปไปไป เอา มาก็หนี วิ่งออกก็ได้ครับ โอเคครับ เรียบร้อย สำหรับ challenge นี้ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ